สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chef sawat ครับ มื้อนี้ Chef sawat สิพาขับรถเที่ยวเล่นเมืองซันตาพอลาครับ เมืองซันตาพอลานี่เป็นเมืองเกษตรกรรมครับ ตั้งอยู่ถนนหมายเลขหนึ่งสองหก ทางทิศตะวันตกของเมืองซันตาริตาครับ เมืองซันตาพอลานี่สองข้างทางสิมีสวนผลไม้สวนมะนาวสวนส้มครับ มาติดตามไปเบิ่งนำกันครับว่าสิเป็นจั่งใดครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ สองข้างทางก็สิมีสวนผักครับ นี่คือสวนกะหล่ำครับ เมืองนี้เป็นเมืองเกษตรกรรมครับที่ปลูกผักปลูกผลไม้ครับ เมืองซันตาพอลานี่ห่างจากเมืองเอ แอล เอ ก็บ่บ่ไกลปานใดครับ ขับรถก็ประมาณบ่ถึงชั่วโมงครับ สองข้างทางเมืองนี้ก็สิมีแต่สวนผลไม้ครับ บรรยากาศของเมืองนี้ก็ช่วงนี้ก็บ่บ่ร้อนปานใดครับ มีลมพัดมาเรื่อยๆครับ อากาศยังเย็นสบายครับ สองข้างทางสิมีแต่สวนผลไม้ครับ นี่คือส้มแคลิฟอร์เนียครับส้มเขียวหวานแคลิฟอร์เนียครับ ครับ นี่คือสวนส้มครับ นี่แหละครับที่เขาเรียกว่าส้มแคลิฟอร์เนียครับ สู้ส้มบ้านเราบ่ได้หรอกครับ จะมีรสเปรี้ยว ส้มบ้านเรานี่สิหวานกว่าครับ นี่ครับ นี่ก็บ่รู้ว่าสวนอิหยังครับ แต่ว่าเป็นดอกอากลากครับ บ่เห็นหมากครับ เพิ่งเป็นดอกครับ บ่รู้ว่ามันเป็นผลไม้ชนิดใดครับ รู้แต่ว่าเป็นสวนเต็มเลยครับ ดอกอากลากครับเนี่ย นั่นคือสวนส้มครับ นี่ครับ สวน สวนส้ม สวนมะนาวครับ สุดหูหูลูกหูลูกตาครับ นี่คือสวนส้มแคลิฟอร์เนียครับ หมากก็ดกพอสมควรครับ ครับ สวนส้มครับ เมืองนี้สิปลูกส้มหลายครับ ขี่รถไปไสก็สิเจอแต่สวนส้มครับ คือเป็นเมืองเกษตรของแคลิฟอร์เนียครับ หลังจาก Chef sawat พาไปเที่ยวทะเลทรายก็หลายคลิปมาแล้วครับ เดี๋ยวมื้อนี้ก็มา มาเที่ยวเมืองเกษตรกรรมครับ เมืองที่ปลูกผลไม้ครับ ก็บ่ห่างกันจากทะเลทรายเท่าไหร่ครับ ทางทะเลทรายอยู่ทางทิศตะวันออก อันนี้ทิศตะวันตกจะเป็นมีแต่สวนส้มครับ บ่ บ่รู้ว่าเป็นผลไม้ชนิดใดครับ แต่ออกดอกอากลากครับเนี่ย นี่คือถนนเข้าไปในบริเวณสวนครับ ถนนเป็นวันเวย์ครับ นี่สวนมะนาวครับ นี่คือสวนมะนาวแคลิฟอร์เนียครับ ครับ บรรยากาศก็บ่ บ่ร้อนปานใดครับ ถือว่าเย็นสบายครับช่วงนี้ นี่คือสวนมะนาวของเมืองซันตาพอลาครับ นี่ก็บ่รู้ว่าผลไม้ชนิดใดครับ แต่ว่าออกดอกอากลากครับนี่ครับ Chef sawat มาช่วงนี้มันยังบ่ออกหมากครับ ก็เลยบ่รู้ว่ามันเป็นผลไม้ชนิดใดครับ แต่ว่ามองไปไสเห็นดอกอากลากครับ นี่ครับสองข้างทางก็สิมีสวนผลไม้ครับ นี่ครับ คันแม่นเปรียบบ้านเราก็สิแม่นคล้ายๆแถวระยองแถวจันทน์นะครับ สองข้างทางสิมีแต่ป่าผลไม้ครับ เมืองนี้ก็บ่ใหญ่ปานใดครับ เมืองเล็กๆครับ แต่ว่าก็สิมีแต่สวนผลไม้ครับ ช่วงนี้เชอร์รี่ โอสตรอเบอรี่ยังบ่ทันได้ออกครับ แต่เมืองนี้ก็ กับข้างในก็ได้ยินว่าเขาปลูกสตรอเบอรี่ครับ เดี๋ยววันหลัง Chef sawat สิพาเข้าไปเบิ่งครับสวนสตรอเบอรี่ครับ เมืองนี้ก็อยู่บ่ไกลจากเมืองที่ Chef sawat ทำงานปานใดครับ
ไม่น่าเชื่อนะคิดไม่ถึงใช่ไหม
Chef sawat ทำงานอยู่เมืองซันตาริกาครับ กระทางไปทางทิศตะวันออกของเมืองซันตาริกาที่เป็นทะเลทรายครับ ที่ Chef sawat ลงภาพลงรูปภาพประจำครับ ทางตะวันออกสิเป็นทะเลทรายครับ แต่ว่าก็ทางทิศตะวันตกก็เป็นสวนครับ สวนเกษตรกรรมครับ นี่ครับ ทางทิศตะวันตกของเมืองซันตาริกาสิมีสวนครับ ปลูกผลไม้ครับ
เออ ข้างนอกนะ ขับขับรถไปตัวนะ เออเอาถูกดิ เออเราขับรถไปเองจะจะไปไหนไปได้
นี่คือเมืองซันตาโพลาครับ
ขับเองก็ได้
สองข้างทางก็สิมีแต่สวนผลไม้ครับ
แต่รถเยอะแยะรถตัวเองสบายอยู่แล้วจะไปไหนไปได้
นี่ Chef sawat ก็ข้องใจอยู่ครับว่ามันเป็นผลไม้ชนิดใดครับถ้า ออกดอกอากลากครับสองข้างทางเนี่ย นี่ครับ ถ้าผู้ใดรู้ก็คอมเมนต์มาให้เบิ่งนะครับ ว่ามันเป็น ผลไม้ชนิดใดครับแต่ว่าออกดอกอากลาก ถ้าชอบคลิปนี้กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับที่รับชมครับ มาติดตามว่า เที่ยหน้า Chef sawat สิพาไปเที่ยวหม้องใดครับ ขอบคุณครับที่รับชมจนจบครับ สวัสดีครับ